ลดความอ้วนอย่างไรให้ยั่งยืน episode 3 สวัสดีค่ะ หมอดาวคุณหมอพริตตี้นะคะ แพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรค่ะ เห็นหมอสวยพริ้งขึ้นมาก็คือว่าหมอเพิ่งไปถ่ายรายการมานั่นเองนะคะ TNN Health ค่ะ ก็อย่าลืมรับชมติดตามกันด้วยอ่ะคราวนี้กลับมาที่ว่าลดความอ้วนอย่างไรให้ยั่งยืนเนี่ยเป็นตอนที่ 3 แล้ว ถ้าใครตามตอนที่ 1 ตอนที่ 2 จะรู้ว่าหมอจะย้ำเรื่องของวินัย และตอนนี้หมอก็ยังอยู่ที่วินัยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนที่ประสบปัญหานะคะ ก็คือรู้ดีค่ะ รู้ว่าต้องกินยังไงออกกำลังกายยังไงแต่ไม่มีวินัยในการปฏิบัติการทำดังนั้นค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นไปรู้อะไรเนี่ยหมอจะให้เริ่มที่วินัยก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมิตรรักท่านไหนยังไม่มีความรู้ในการลดความอ้วนที่ถูกต้องนักนะคะ ก็อยากให้ค่อยๆดูกันไป เดี๋ยวหมอดาวก็จะเอาเคล็ดลับดีๆมาให้อะแล้ววันนี้นะคะ หมอดาวก็จะพูดถึงเรื่องของตัวช่วยของการมีวินัยนั่นก็คือ checklist ค่ะ checklist และปฏิทินช่วยคุณได้อย่างไรบ้างมาดูตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะคะก็คือเป็นการติ๊กนะคะ เช่นว่าถ้าคุณเนี่ยออกกำลังกายแล้ว ให้ติ๊ก วันไหนคุณทำแล้วให้ติ๊ก และเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้จะดีมาก เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราก็จะเห็นชัดๆว่าเฮ้ยวันนี้เราออกวันนี้ไม่ออกนะ มันเป็น challenge ค่ะ มันเป็น challenge ก็คือมันเป็นอะไรที่ท้าทาย นอกจากนี้นะคะ การทำ checklist to do list นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะของหมอเนี่ยก็จะทำให้รู้เลยค่ะว่า choice ของการออกกำลังกายเนี่ยได้ถูกติ๊กไปแล้วหรือยัง พอเวลาที่หมอดาวลงไปออกกำลังกายหมอก็จะติ๊กไว้ละทำแล้วจ้า คือเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะ มันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับใส่ใจมีวินัย แล้วมันเหมือนกับเป็นภารกิจบางอย่างที่แบบเฮ้ยยังทำไม่เสร็จแต่เมื่อไหร่ที่คุณ checklist ติ๊กแล้วโอเคใช่เลยค่ะทำแล้วเนาะก็ลองดูค่ะ อย่าลืมนะคะ หมอดาวจะเริ่มที่วินัยก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรวินัยที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเอง แล้วก็ไม่ได้เครียดจนเกินไปค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะ กว่าที่หมอดาวจะมีวันนี้ได้เนี่ยหมอดาวก็สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็สร้างวินัยให้กับตัวเองหลาย ๆ เรื่องค่ะ บางเรื่องก็ยังไม่ได้ก็พยายามเหมือนกันเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้หมอดาวคุณหมอพริตตี้แพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรต้องไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามใน episode 4ว่าเราจะลดความอ้วนอย่างไรให้ยั่งยืนนะคะ บ๊ายบายค่ะ